ไอ้รูทคราฟนี่คืออะไร โอ้ shit Oh my god อะไรกันวะเนี่ยคุณผู้ชม โอเคฮะคุณผู้ชมก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับที่สู่รายการ victorycast นั่นเอง ซึ่งคลิปนี้นะครับก็เป็น EP ที่ 2 แล้วนะฮะสำหรับ Minecraft Survival Raft กันนั่นเอง เย้ มีน้องหลายๆคนเนี่ยบอกมานะฮะว่ายังไงผมคงไม่ทำ EP ที่ 2 อย่างแน่นอน แต่ว่าน้องๆคิดผิดอย่างแน่นอนเพราะเนื่องจากว่าวันนี้นะฮะเราจะมาเล่น EP ที่ 2 กันนั่นเองเดี๋ยวสำหรับภายในวันนี้นะฮะผมคิดว่าเดี๋ยวผมจะไป Survival สักหน่อยหนึ่งฮะคุณผู้ชมเพราะเนื่องจากว่า EP ที่แล้วนะครับเราได้ทำการปลูกต้นกล้วยนะฮะซึ่งตอนนี้เนี่ยต้นกล้วยขึ้นเยอะมากๆเลยนั่นเองเพราะเนื่องจากว่าตอนนี้เนี่ยเราได้อุปกรณ์มาหลากหลายอย่างกันเลยทีเดียวนะฮะซึ่งภายในกล่องนะครับเรามีคันเบ็ดทั้งหมด 2 อันด้วยกันนะครับแล้วก็มีหนังสือด้วยนะฮะแล้วก็มีหน้ากากดำน้ำด้วยนะครับแล้วก็มี banana ทั้งหมด 8 ลูกนะฮะแล้วก็มีดิน 16 บล็อกนะฮะแล้วก็มีเหล็ก 4 ก้อนนะครับแล้วก็มีทราย 6 นะฮะแล้วก็อย่างอื่นโอ้โหเยอะแยะมากมายไก่กองเลยครับคุณผู้ชมแต่ว่ามีสิ่งหนึ่งนะฮะที่เราไม่ได้ทำภายใน EP แรกนะฮะก็คือการค้นหากันนั่นเองใช่แล้วครับผมลืม survival ไปนะฮะว่ารอบๆนี้เนี่ยมันมีอะไรกันบ้างไม่แน่นะคุณผู้ชมด้านหลังเกาะของเราเนี่ยอาจจะมีในส่วนของเกาะเพิ่มก็เป็นไปได้ หรือว่าด้านล่างนี้น่ะมันอาจจะมีกล่องเชนก็เป็นไปได้เพราะฉะนั้นนะครับเดี๋ยวสำหรับภายในวันนี้เดี๋ยวเราจะไปผจญภัยกันถ้าคุณผู้ชมพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยดีกว่าสำหรับใครที่มาดูคลิปนี้เป็นคลิปแรกนะฮะคุณผู้ชมก็อย่าลืมไลค์อย่าลืมแชร์ด้วยท้ายอย่าลืมตามกด subscribe ให้เราด้วยนั่นเองซึ่งเป็นกำลังใจให้ผมด้วยให้ตามคลิปใหม่ของเราด้วยนั่นเองซึ่งตอนนี้นะครับคุณผู้ชมสามารถติดตามช่องใหม่ของเราได้แล้วโดยมีชื่อว่า victorycast X2 นั่นเองซึ่งภายในช่องนั้นนะครับตอนนี้เนี่ยเราเล่นเกม Minecraft เป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะฮะ What the fuck ทำไมผมคราฟเรือไม่ได้วะเนี่ยคุณผู้ชม <laughs> ผมจำได้ว่าผมคราฟเรือในรูปแบบนี้นะนี่ไงนี่ไงนี่ไงเรืออ๋อ การคราฟเรือก็มีการเปลี่ยนนะฮะคุณผู้ชมมันใช้พวกตั้งแต่เมื่อไหร่วะเนี่ย What the fuck โอเคเดี๋ยวกันนะคุณผู้ชม เรามี stick ไหมโอเคเรามี stick นะฮะคุณผู้ชมรู้สึกว่าเราต้องทำเป็นพวกก่อนนะฮะรู้สึกว่าการ craft ของมันภายในครั้งนี้จะดูแปลกๆไปนะฮะคุณผู้ชมไม่น่าล่ะว่าทำไมมันถึงมีหน้าต่าง craft มาให้เรานะฮะผมเริ่มเข้าใจละโอเคเราได้เรือกล้วยมานะฮะคุณผู้ชมเรือกล้วยนะฮะ banana สุดๆเลยนะครับ เราไม่มี pickaxe เลยถูกต้องไหมฮะคุณผู้ชม ถ้าเกิดผมทำการเตรียม pickaxe ไปสักหน่อยหนึ่งก็น่าจะโอเคนะไม่แน่นะฮะใต้ดินนั้นเนี่ยมันอาจจะมีแบบ dungeon อะไรแบบนี้ก็เป็นไปได้นะครับโอเคเตรียมมาเรียบร้อยแล้วนะฮะแต่ว่าเรามีในส่วนของ coal ก็จริงนะฮะเรามีเชื้อเพลิงไหมเราไม่มีเชื้อเพลิงเพราะเนื่องจากว่าเราไม่มีหินนั่นเองนะครับไปฮะคุณผู้ชมด้านหน้านี้นะฮะดูเหมือนกับว่ามันจะเป็นปราสาทนะฮะโอ้ มีปลาโลมาตามเราด้วยฮัลโหล โหตัวเธอสงสัยอยากเป็นอาหารมื้อค่ำให้เราแน่ๆเลยฮะคุณผู้ชมโอ้โห รู้สึกว่าด้านล่างเป็นปราสาทใหญ่มากๆเลยนะฮะคุณผู้ชมนี่มีปลาโลมาตามเราด้วยไปเลยนะจะมาตามเรา <laughs> ผมกลัวมากๆเลยนะฮะมี monster ตามนะฮะผมคิดว่ามันต้องมีเรืออับปางมั้งสิฮะคุณผู้ชมจริงป่ะมันต้องมีเรืออับปางให้เราบ้างนะฮะถ้าเกิดไม่มีนี่มันจะรุนแรงมากจนเกินไปนะฮะโอ้มีปลาโลมาตามเรามาเยอะมากเลยนะฮะถ้าไม่ดูเหมือนกับว่าด้านหน้ามันเป็นพื้นที่ที่น่ากลัวมากๆนะฮะผมคิดว่าผมวกกลับดีกว่าคุณผู้ชมเน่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 วกกลับแบบ genius นะฮะนี่วกกลับแบบง่ายๆ simple simple ด้านล่างเนี่ยสาหร่ายเยอะมากๆเลยนะฮะคุณผู้ชมแล้วก็มีพวกปากกาเดี๋ยว นั่นอะไรอะคุณผู้ชมนั่นกล่องหรือเปล่าวะใช่ป่ะคุณผู้ชมใช่กล่องป่ะเดี๋ยวกันนะโอเคเดี๋ยวผมจะลงไปสำรวจดูนะฮะผมว่าผมเจอกล่องว่ะคุณผู้ชมหรือผมอาจจะมองไปผิดก็เป็นไปได้นะฮะใช่กล่องหรือเปล่าผมก็ไม่รู้นะฮะไม่ใช่คุณผู้ชมแต่ว่ามันคือบล็อกนะฮะที่อยู่ใต้น้ำอยู่แล้วนะครับโอ้โห ผมโดนล่อซื้อนะฮะคุณผู้ชมโอ้โหมีซอมบี้ด้วยคุณผู้ชมผมโดนล่อซื้อฮะคุณผู้ชมเดี๋ยวกันนะนี่แน่ เกือบไม่รอดนะเกือบไม่รอดโอเคเพราะฉะนั้นนะฮะเราต้องหาตรงที่มันมีเรืออับปางนะฮะน่าจะมีนะคุณผู้ชมผมหวังว่ามันน่าจะมีนะฮะแต่ตอนนี้นะภาวนาว่าเราน่าจะกลับไปที่เดิมได้นะครับไอ้ตรงนั้นคืออะไรวะตรงนั้นคืออะไรวะคุณผู้ชมเดี๋ยวกันนะรู้สึกเหมือนกับว่ามันจะมีพื้นที่อะไรบางอย่างนะฮะใต้นั้นมีอะไรไหมอ่ะไม่น่าจะมีมั้งฮะคุณผู้ชมตอนนี้ก็มีปลาโลมาตามเราเอาจริงเนี่ยคุณผู้ชมผมคิดว่าตอนนี้ผมเริ่มที่จะมีปัญหาแล้วนะฮะและปัญหาเราก็น่าจะหนักแล้วด้วยนะครับเดี๋ยวเกาะเราอยู่นู่นคุณผู้ชมโอ้โหว่าแล้วนะฮะผมที่มีปัญหามากที่สุดนะตอนนี้เลยนะคุณผู้ชมคือเราหาเกาะเราไม่เจอฮะคุณผู้ชมผมก็ว่าอยู่นะฮะว่าเกาะเรามันอยู่ส่วนไหนนะฮะโอเคแต่ว่าตอนนี้นะครับเราเจอเกาะของเราไปที่เรียบร้อยแล้วนะฮะเดี๋ยวกันนะแล้วปราสาทอยู่นู่นเหรอฮะคุณผู้ชมผมนึกว่าปราสาทอยู่ข้างหลังเรา <laughs> โอ้โหตายนะฮะไปไหนไกลไม่ได้แน่เลยคุณผู้ชมหยุดทรงแล้วนะฮะไปไหนไกลนี่หลงแน่ๆเลยนะฮะสาหร่ายมันเยอะเกินไปบอกคุณผู้ชมโคตรแย่เราไปหาพ่อเติ้ลดีกว่าสวัสดีครับพ่อเติ้ลนี่พ่อเติ้ลทำอะไรอยู่ฮะไม่แน่เราจะมีของให้ drop ก็ได้นะฮะไหนดูซิว่าแลกของได้ไหมดูเหมือนกับว่าสามารถแลกได้นะคุณผู้ชมเดี๋ยว <laughs> ลงไป ลงไป <laughs> ตายแล้วครับคุณผู้ชมผมรับพ่อเติ้ลมาด้วยนะฮะลงไปพ่อเติ้ล <laughs> โอ้โหงานหยาบเลยฮะคุณผู้ชมรู้สึกว่าพ่อเติ้ลจะตามเราเดี๋ยวถ้าเกิดพ่อเติ้ลตามเรามาในรูปแบบนี้ใช่ไหมคุณผู้ชมถ้าเกิดสมมุติว่าผมให้พ่อเติ้ลเนี่ยไปส่งที่เกาะเราได้ไหมคุณผู้ชมเดี๋ยวเราลองดูนะฮะแล้วกันนะพ่อเติ้ลครับได้โปรดลงได้โปรดลงนะฮะได้โปรดลงพ่อเติ้ลจะลงหรือไม่ลงฮะถ้าเกิดพ่อเติ้ลไม่ลงงั้นมันผมลงเองก็ได้นะ Portal ไม่ลงว่ะคุณผู้ชมโคตรแย่โอเคไม่เป็นไรฮะคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นนะครับเดี๋ยวเราจะทำการ craft ของเพิ่มแล้วกันนะฮะคุณผู้ชมโอเคเราต้องทำเป็นพั่วใช่ไหมเดี๋ยวก่อนนะตอนนี้ผมยังไม่มีไม้นะฮะโอเคแปรรูปไปสักก่อนนะครับ แล้วก็ทำเป็นพั่วนะฮะ1อันโอเคและหลังจากนั้นนะฮะคุณผู้ชมเดี๋ยวเราจะทำการ craft ในส่วนของเรือโอเคฮะคุณผู้ชมแม่ portal นี่ยึดเรือเราไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วคุณผู้ชมดูหน้ามันดิฮะ หน้ามันโคตรเบื่อโลกนะฮะโอ้โหอะไรจะมันจะมากมายขนาดนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูด้านหลังของเกาะบ้างเลยดีกว่านะคุณผู้ชมด้านหลังของเกาะก็คือด้านนี้ถูกต้องไหมโอเคเพราะฉะนั้นนะครับเราค่อยๆไปนั่นไงเรือคุณผู้ชมโอ้โห อยู่ใกล้เกาะเรามากนะฮะแต่ว่าเราไม่เคยค้นหาเลยนะฮะนี่ไงนี่ไงนี่ไงตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้โอเคมีบล็อกแมกมาด้วยนะฮะคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นนะครับเราต้องระวังนะฮะเอานะคุณผู้ชม1 2โอ้โหลงไปอย่างรวดเร็ว <laughs> ลงไปอย่างรวดเร็วนะฮะเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะมันต้องมีสิวะมันต้องมีนี่ไงคุณผู้ชมกล่องเชนนะฮะ กล่องเชนนี้นะฮะมีอาหารมีหนังสือมีโคนะฮะเจ้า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 โอเคโอเคโอเคเก็บแป๊บเก็บแป๊บ มีปัญหานะคุณผู้ชมมีปัญหากับอากาศนะฮะมีปัญหากับอากาศเดี๋ยวก่อนนะคุณผู้ชมเดี๋ยวก่อนนะคุณผู้ชมโอ้โหขึ้นโคตรช้าขึ้นโคตรช้าเดี๋ยวก่อนนะโอ้โหนี่เราใส่หน้ากากเลยเฮ้ยเดี๋ยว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  Oh my god Oh my god อะไรกันวะเนี่ยคุณผู้ชมทำไมมันรุนแรงมากมายขนาดนี้นะฮะอ๋อแต่ข้างๆเราคุณผู้ชมมันมีบล็อกแมกมาอยู่นะฮะก็โอเคอยู่นะคุณผู้ชมมันทำให้เราเนี่ยดูดตัวเรานะฮะลงไปได้เร็วมากยิ่งขึ้นนะครับโอ้โหแต่ว่าตอนนี้นะฮะผมคิดว่าเราต้องรอให้เลือดมัน refill ก่อนนะฮะไม่งั้นเนี่ยเราตายแน่ๆเลยฮะคุณผู้ชมเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะฮะว่าเราได้อะไรมากันบ้างนะครับอย่างแรกเลยคือเราได้ข้าวสาลีมานะฮะคุณผู้ชมซึ่งข้าวสาลีนะฮะก็ได้ข้าวสาลีจริงๆนะฮะเราไม่ได้ seed ด้วยนะครับถ้าเกิดเราได้ seed เนี่ยผมคิดว่ามันเป็นอะไรที่ดีมากๆเลยนะฮะเราจะได้ทำการเพาะพันธุ์ seed นะครับแล้วก็มี potato นะฮะซึ่ง potato เนี่ยเราก็ได้เป็นของกินมานะฮะเราไม่ได้เป็นเมล็ดพันธุ์มานั่นเองนะครับแล้วก็มี paper 12นะฮะแล้วก็มี coal ให้เรา10ว้าวมี coal ให้เรา10ผมคิดว่าผมน่าจะทำการ craft เตาเผาได้นะฮะแต่ว่าเดี๋ยวก่อนนะคุณผู้ชมถ้าเกิดสมมุติว่าผมอยาก craft เตาเผานะฮะเดี๋ยวเรามาลองดูกันดีกว่าว่ามันมีการ customize หรือเปล่านะฮะในส่วนของเตาเผา เตาเผาเตาเผานะฮะนี่ไงเตาเผานะครับอยากรู้จังเลยว่าเตาเผา craft ยังไงอ้าวไม่ให้เราดูซะด้วยฮะคุณผู้ชมแหมถ้าเกิดรู้นี่เป็นอะไรที่ดีมากแต่จริงๆแล้วผมคิดว่ามันก็คงต้องใช้หินเหมือนเดิมแหละฮะคุณผู้ชมโอเคเอาไว้นะคุณผู้ชมเดี๋ยวเราจะไปใกล้ๆตรงนี้นะฮะนี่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 เห็นนะคุณผู้ชมมันมีจุดดูดอากาศอยู่นะฮะ1 2 3ไปเลยครับคุณผู้ชมดูดอย่างรวดเร็วดูดอย่างรวดเร็วนะฮะน่าจะดูดได้ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูด้านในกันเลยดีกว่านะครับจริงๆแล้วเนี่ยผมคิดว่าผมน่าจะสร้างห้องออกซิเจนให้ตนเองได้นะฮะไม่น่าจะได้ว่ะคุณผู้ชมดูทรงแล้วนะครับโอ้ my god โอ้แร่เยอะมากคุณผู้ชมโอ้เลียเลยแย่เยอะแย่แร่เยอะมากนะฮะแต่ว่าตอนนี้เราจะตายเอาได้ครับคุณผู้ชมเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะโอ้โอ้โอ้ลงมาแต่ละครั้งนี่มันโคตร genius อะคุณผู้ชมเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะโดนอากาศตรงนี้อีกโดนอากาศตรงนี้อีกเดี๋ยวก่อนนะคุณผู้ชมเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะขึ้นไปฮึบขึ้นไปขึ้นไปขึ้นสิวะโอเคครับคุณผู้ชม รอบนี้นะฮะเราได้อะไรมาเพิ่มเติมด้วยนะฮะอย่างแรกเลยคือเราได้ทองมาทั้งหมด9ก้อนนะฮะแล้วก็ได้เหล็กมา2ก้อนนะฮะและได้ emerald มา1ก้อนกันนั่นเองและที่สำคัญนะคุณผู้ชมเราได้ iron มานะฮะซึ่ง iron นี้เนี่ยเราได้เป็นเศษ iron มานะฮะทั้งหมด12ชิ้นนะครับแล้วเราก็ได้ lapis มาทั้งหมด15ชิ้นด้วยนั่นเองนะครับนอ genius สุดๆไปเลยนะฮะแต่ดูเหมือนกับว่าตรงออกซิเจนนี่มันไม่ได้ช่วยอะไรเรามากมายเลยนะฮะเพราะฉะนั้นนะครับผมคิดว่าเราไปอยู่ใกล้มันเลยดีกว่านะฮะตรงนี้นะฮะตรงกลางเราค้นหาไปแล้วนะครับแล้วก็ท้ายเรือเราค้นหาไปแล้วแล้วเหลือหัวเรือบอกผู้ชมที่เรายังไม่ได้ทำการค้นหาโอเคเอานะคุณผู้ชม1 2 3ไปแล้วครับคุณผู้ชมรอบนี้เราต้องไปหัวเรือนะฮะหัวเรือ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 เราหาไปแล้วนี่คุณผู้ชมใช่ป่ะแล้วเกิดใต้เรือนี่ไงคุณผู้ชมใต้เรือใต้เรือโอเคได้นกโอ้โหได้ของขยะคุณผู้ชมโคตรปุ๊บนะฮะโคตรปุ๊บเดี๋ยวว่าฝั่งนี้มีฝั่งนี้มีฝั่งนี้มีโอ้โหฝั่งนี้มีแต่เราค้นหาไปแล้วนะฮะโอเคโอเคเรารีบขึ้นนะคุณผู้ชมเรารีบขึ้นนะครับจริงๆแล้วเนี่ยมันน่าจะมีบล็อกให้เราเนอะคุณผู้ชมนี่มันไม่มีบล็อกให้เราเลยนะฮะเรือเราอยู่ไหนวะคุณผู้ชมโอเคเจอเรือเรียบร้อยแล้วนะครับเอาเป็นว่าสำหรับภายในวันนี้นะฮะเราก็ได้ของจุกจิกมาเยอะแยะมากมายเลยนะครับเดี๋ยวเราลองมาสรุปกันดีกว่านะฮะว่าเราเนี่ยได้อะไรมากันบ้างนะครับแถวนี้ไม่มีจุดที่แบบไว้ขุดหินเลยเหรอฮะคุณผู้ชมเอ้ยตรงนี้มีป่ะคุณผู้ชมเหมือนกับว่าแถวนี้จะมีอยู่นะฮะมันน่าจะเป็นหลุมก็เป็นไปได้นะครับเพื่อให้เราเนี่ยทำการไปขุดหินแลมนองนี้นะฮะมาสร้างเตาเผากันนั่นเองเอ้ยแจ๋วว่ะคุณผู้ชมแต่ว่าตอนนี้นะฮะผมคิดว่าผมกลับไปที่เกาะของเรากันดีกว่านะฮะเพราะเนื่องจากว่าตอนนี้น่ะของเราเต็มช่อง inventory ไปหมดเลยนะฮะนี่สวัสดีพอเติ้ลงงละสิว่าผมมาได้ยังไงเฮ้ยไม่ต้องงงนะฮะโอเคเนี่ยดูซิคุณผู้ชมว่าตอนนี้เราได้อะไรมาเพิ่มเติมกันบ้างนะครับสิ่งที่ผมได้มาเพิ่มเติมนะฮะก็จะมีขนนก4นะครับแล้วก็มีหนังสืออีก3เล่มนะฮะและที่เหลือผมคิดว่าผมน่าจะพูดไปหมดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเราก็เก็บไปนะฮะโอเคโอเคเพราะฉะนั้นนะฮะเดี๋ยวเรามาตกปลาต่อกันเลยดีกว่านะฮะว่าเราจะได้อะไรกันบ้างภายในวันนี้นี่นิ่มป้านิ่มป้าผมบอกแล้วนะฮะมันเป็นอะไรที่บอกว่าโคตรนิ่มเลยสำหรับการเล่น Minecraft Raft นั่นเอง
1 hour later.
เอาจริงๆแล้วนะฮะคุณผู้ชมผมก็อยากทำการเปลี่ยน customize นะฮะแม่งโคตรช้านะฮะมาแล้วโอเค รู้สึกว่าเราจะได้หินแดงมาทั้งหมด4ก้อนนะฮะตกปลานี่เราต้องใช้เวลานานมากๆเลยนะคุณผู้ชมโคตรที่จะนานนะฮะโอเค banana มานะฮะแจ๋วแจ๋วแจ๋วนะครับได้ banana มาเพิ่มก็ถือว่าเป็นอะไรที่ดีนะครับเราจะได้กินอาหารแทนนั่นเองนะครับผมคิดว่า banana เนี่ยหาได้ง่ายมากๆนะฮะเพียงแค่เราเนี่ยทำการตกปลาก็ได้แล้วนั่นเองนะครับเฮ้ยทำไมมันนิ่งมาแล้วคุณผู้ชมมาแล้วมาแล้วมาแล้วโบ๊ะไปทีโอ้ ได้โคเพิ่มเติมนะฮะโอเคกินอาหารไปก่อนนะครับเพื่อให้เลือดเราเนี่ย refill นั่นเองนะครับสรุปแล้วเนี่ยเราเกิด damage ทั้งหมด3รอบด้วยกันนะฮะเพราะเนื่องจากว่าเราลงใต้ดินไปทั้งหมด3รอบและดูเหมือนกับว่ามันก็จะเกิด damage ทั้งหมด3รอบเพราะเนื่องจากว่าเราขึ้นมาไม่ทันนั่นเองนะครับ oh my god อะไรกันวะนี่นี่มันคือ Loot Craft นะฮะคุณผู้ชมไอ้ Loot Craft นี่คืออะไร oh shit Oh my god อะไรกันวะเนี่ยคุณผู้ชม Loot Craft คืออะไรฮะเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะรู้สึกเหมือนกับว่าคุณต้องการอะไรฮะเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะโอ้ เราสามารถ craft ในรูปแบบนี้ว้าวมันเป็นที่แบบโคตร genius เลยนะฮะอันนี้มีวัวนะฮะแต่ถ้าเกิดมีวัวเราก็ต้องใช้ข้าวสาลีถูกต้องไหมฮะคุณผู้ชมและเกิดสมมุติว่าเราแลกอะไรให้มันเป็นพวกไอ้นี่ได้ไหมคุณผู้ชมอารมณ์มันเหมือนกับว่ามันเป็น villager ฮะคุณผู้ชมแต่ว่าอันนี้นะฮะมันเป็นร้านค้าที่ตั้งออกมานะครับว้าวเราสามารถทำการเก็บมันได้นะฮะผมคิดว่าผมต้องสร้างพื้นที่มันดีมากกว่านี้ก็เป็นไปได้นะครับโอเคเดี๋ยวผมขอตกปลาเพิ่มก่อนละกันนะฮะโอ้โหเป็นอะไรที่เจ๋งมากๆเลยฮะคุณผู้ชมแต่ว่าตอนนี้นะฮะเดี๋ยวเราตกปลาเพิ่มกันอีกสักนิดนึงนะฮะเพื่อให้มันมี texture ของเกม Minecraft Raft กันนั่นเองนะครับ สวัสดีครับพ่อเติ้ลแหมพ่อเติ้ลนี่ทำอะไรโคตรจะประจนภัยมากๆเลยนะฮะจริงๆแล้วนะคุณผู้ชมผมอยากเปลี่ยนมันมากนะฮะโบ๊ะไปดีโว้ ได้ banana มาเพิ่มนะฮะซึ่งตอนนี้นะครับรู้สึกเหมือนกับว่าต้น banana เราเนี่ยมันจะเต็มเกาะมากๆเลยนะฮะไม่คิดจะได้อย่างอื่นมั่งเลยเหรอวะโถเอ้ยได้แต่อย่างนี้อย่างเดียวนะฮะไหนดูซิคุณผู้ชมไม่แน่ไกลๆเนี่ยมันอาจจะมีเปอร์เซ็นต์ที่แบบว่าเราได้ของก็เป็นไปได้นะฮะไกลๆมันต้องได้สิว่าเดี๋ยวดูซิว่ามันจะได้หรือไม่ได้นะฮะทำไมมันนิ่งกว่าใกล้ๆวะคุณผู้ชม <laughs> มันนิ่งมากอะคุณผู้ชมมันนิ่งมากๆเลยนะฮะคุณผู้ชมผมไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นเพราะอะไรนะฮะแต่ว่ามันนิ่งสุดๆเลยนั่นเองนะครับได้ไหมคุณผู้ชมมาแล้ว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 โบ๊ะไปดีโว้ เราได้กรวดมาฮะคุณผู้ชมเราได้กรวดมาเพิ่มอีก6บล็อกจริงๆแล้วเนี่ยผมไม่รู้เหมือนกันว่ากรวดเนี่ยมันเอาไว้ทำอะไรนะคุณผู้ชมแต่ผมคิดว่ามันน่าจะสามารถทำการแลกของได้มันก็เป็นไปได้นะคุณผู้ชมที่เราน่าจะสามารถเอากรวดไปแลกของได้นะครับโอเคเพราะฉะนั้นนะฮะเดี๋ยวเราจะดูไปเรื่อยๆนะครับและสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับ Minecraft Raft ในรอบนี้นะคุณผู้ชมคือมีน้องๆทำการคอมเมนต์มานะฮะว่าใต้น้ำเนี่ยมันไม่มีอะไรเลยนะฮะไม่มีการโจมตีจากพวกฉลามนะฮะหรือว่าตัวอะไรที่น่ากลัวน่ากลัวอยู่ใต้น้ำนะครับนอกจากว่าซอมบี้ใต้น้ำกันนั่นเองเอ้ยมันเป็นอะไรที่ดีมากๆเลยนะครับอันนี้ก็เก็บยาไว้นะฮะอู้เราได้ยามา2ชิ้นเลยทีเดียวดูเหมือนกับว่าผมน่าจะทำการต้องสร้างกล่อง chest เพิ่มนะฮะคุณผู้ชมเพราะเนื่องจากว่าตอนนี้นะครับของของเราเนี่ยมันจะใกล้เต็มกล่อง chest เป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะฮะโอเคเดี๋ยวลองตกอีกสักประมาณรอบ2รอบก็น่าจะเพียงพอแล้วนะครับผู้ชมเดี๋ยวเราจะทำการ custom ในส่วนของเกาะเราใหม่นะฮะโว้ได้ banana มาเพิ่มนะฮะเป็นอะไรที่ดีเลยนะครับกำลังหิวพอดีเลยฮะคุณผู้ชมแล้วก็อีกรอบนึงนะฮะไหนดูซิคุณผู้ชมว่ารอบนี้เราจะได้อะไรนะฮะภาวนาว่าน่าจะได้ของเด็ดดวงนะฮะคุณผู้ชมขอให้ได้ของเด็ดดวงก่อนปิดท้ายคลิปแล้วกันนะไหนดูซิว่าเราจะได้อะไรนะฮะทำไมมันนานอย่างนี้วะคุณผู้ชมโอ้โห นี่คือสิ่งที่ผมกลัวมากที่สุดเลยคุณผู้ชมคือมันเสียเวลามากๆนะฮะว้าวได้ไม้มา4บล็อกนะฮะโอ้โห จะดีใจหรือเสียใจดีวะคุณผู้ชมเพราะปกติแล้วเนี่ยไม้เราก็สามารถใช้งานได้นะฮะเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะโอเคเดี๋ยวผมทำการเพิ่มก่อนนะครับดูเหมือนกับว่าตอนนี้นะฮะเราน่าจะมีปัญหานะครับ เดี๋ยวผมสามารถทำการสร้างกล่อง chest ได้นะฮะนี่เราได้กล่อง chest เพิ่มแล้วฮะคุณผู้ชมดูเหมือนว่าตอนนี้นะฮะเกาะของเราเนี่ยน่าจะมีปัญหาใหญ่หลวงมากๆเลยนะฮะเหตุผลเลยผมคิดว่ามันน่าจะมาจากการที่เกาะของเราเนี่ยมันเริ่มเล็กลงไปแล้วนั่นเองเพราะฉะนั้นนะฮะคุณผู้ชมมาเดี๋ยวเรามาทำการอัปเกรดเกาะกันเลยดีกว่านะครับ เดี๋ยวผมมาขุดตรงนี้เลยละกันนะคุณผู้ชมโอเค1บล็อกนะฮะแล้วก็ตรงนี้2บล็อกนะฮะโอ้โห มีปลาหมึกอยู่แถวนี้ด้วยนะฮะดูอยู่ตรงนี้นะผมคิดว่ามันอยากเป็นอาหารให้เรามากๆเลยนั่นเองนะครับโอเคเรียบร้อยนะฮะเราได้มาทั้งหมด11บล็อกกันนะฮะรวมกับของเก่าด้วยนะครับเดี๋ยวก่อนนะแล้วก็บล็อกนี้แล้วกันฮะคุณผู้ชมโอเคตรงนี้แล้วกันนะคุณผู้ชมจะได้ง่ายๆดีนะฮะแล้วก็อันนี้ด้วยโอเคฮะคุณผู้ชมแล้วก็ด้านบนนี้ด้วยนะฮะดีนะคุณผู้ชมที่เราใช้ดินอย่างประหยัดมากๆเลยนะฮะดูเหมือนกับว่ารอบนี้น่ะเราน่าจะทำอะไรที่มันดีมากกว่าเดิมก็เป็นไปได้ ทุบอันนี้นะฮะแล้วก็ทำการขุดอันนี้นะครับแต่ว่าตอนนี้เรายังไม่ได้ banana เลยนะฮะคุณผู้ชมถ้าเกิดเราได้ banana มาเราจะทำการปลูกให้เสร็จสรรพไปเลยนั่นเองนะครับโอเค ได้ banana มา1ต้นแล้วนะฮะคุณผู้ชมโอเควางไว้ต้นบนนู้นเลยนะครับแล้วก็ด้านนี้ว้าวด้านนี้ drop ตั้ง3นะคุณผู้ชมโคตรจ้าบนะฮะเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะโอเค1นะฮะแล้วก็2นะฮะโอ้โห มี stick drop ด้วยว่ะคุณผู้ชมโคตรแจ๋วนะฮะไม่เป็นไรคุณผู้ชมแต่ผมค่อยเก็บรอบนอกก็เป็นไปได้นะครับแต่ว่าตอนนี้นะฮะปัจจัยหลักของเราเลยคือผมอยากได้ในส่วนของไม้มากๆเลยและตอนนี้นะครับเราก็ทำการขุดบล็อกไม้เสร็จสรรพเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับได้ด้านนี้มาเพิ่มด้วยนะครับแล้วก็ได้ stick มาเพิ่มด้วยนะครับโคตรแจ๋วเลยฮะคุณผู้ชมแต่ว่าเดี๋ยวผมจะทำการ custom ใหม่นะฮะ custom ใหม่ของเราใช่ไหมคุณผู้ชมเดี๋ยวผมขอทุบอันนี้ก่อนละกันนะฮะคุณผู้ชมอันนั้นเป็นบล็อกดินโอเคแล้วก็เก็บตรงนี้นะฮะเนื่องจากว่าตอนนี้น่ะเราทำการสร้างเกาะแบบ normal normal มากจนเกินไปนะฮะผมอยากให้มันมีทางเดินว่ะคุณผู้ชม นี่คือในความโอ้ shit <laughs> โอ้ my god อะไรกันมาเนี่ยโอ้โหโตต่อหน้าต่อตานะฮะโตแบบนี้มันก็ไม่ใช่แล้วนะโอ้โห โตโคตรน่ากลัวเลยฮะคุณผู้ชมเนื่องจากว่าเราอยากสร้างให้เกาะนะมันมีขนาดที่ใหญ่มากขึ้นนะฮะคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นนะครับผมเลยคิดว่าด้านข้างนะฮะเราจะใช้อะไรที่มันแบบว่า simple simple แล้วก็เป็นบล็อกที่เราเนี่ยอาจจะไม่ค่อยได้ใช้สักเท่าไหร่นะฮะอาจจะเป็นพวกบล็อกสีแดงนะฮะและอาจจะเป็นพวกบล็อกที่มันเป็นสีขาวในรูปแบบนั้นก็เป็นไปได้นะฮะแต่ว่าตอนนี้นะครับเดี๋ยวผมขอทุบตรงนี้ออกก่อนแล้วกันนะฮะคุณผู้ชมเนื่องจากว่าตรงนี้น่ะมันเกะกะมากๆเลยนะฮะโอเคเราทำการทุบออกทุบออกได้ไหมคุณผู้ชมทุบออกทุบออกทำไมมันทุบนานจังวะเนี่ย <laughs> ทุบโคตรนานนะฮะโอเคเดี๋ยวเราจะทำการวางไป1 2 3 4โอเคฮะคุณผู้ชมได้มาทั้งหมด4บล็อกหลังจากนั้นนะฮะคุณผู้ชมผมจะวางเลยที่แบบว่าโคตรจะ simple มากๆเลยนะฮะเราจะทำการวางแผ่นแล้วกันนะฮะคุณผู้ชมวู้ได้มาตั้ง6นะคุณผู้ชมโอเคแล้วก็1แล้วก็2แล้วก็3นะฮะคุณผู้ชมเดี๋ยวเรามาลองดูกันดีกว่าว่าถ้าเกิดเราวางไว้ในรูปแบบนี้นะฮะมันจะเจ๋งแจ๋วมากน้อยขนาดไหนนะครับผมคิดว่าหลายคนน่าจะเข้าใจแล้วนะฮะว่าเราจะทำในรูปแบบไหนกันก็คือว่าผมเนี่ยจะทำการเอาต้นไม้นะฮะมาวางไว้ในรูปแบบนี้ มันถือว่าเป็นอะไรที่โอเคมากๆเลยนะคุณผู้ชมแล้วผมก็ชอบมากๆเลยนะฮะดูแล้วเนี่ยมันเหมือนกับว่ามันเป็นการจัดการที่แบบว่าดีเยี่ยมมากๆเลยนั่นเองนะครับ เราเว้นไว้1ช่องใช่ไหมก็จะต้องไว้ด้านนี้นะฮะนี่แล้วต้นไม้ก็จะโตซ้ายขวาซ้ายขวาสลับกันไปนะฮะซึ่งตอนนี้เนี่ยเรามีหลากหลายต้นมากๆเลยนะครับแล้วก็ตรงนี้แล้วก็ตรงนี้นะฮะวู้ ได้มาทั้งหมด4ต้นนะฮะเดี๋ยวกันนะผมขอทำการคราฟเพิ่มดีกว่านะครับ ได้มา1นะฮะแล้วก็วางตรงนี้ได้ไหมคุณผู้ชมไม่ได้นะฮะค้าสีกันก็ไม่ได้ด้วยฮะคุณผู้ชมแหมถ้าเกิดค้าสีกันได้นี่เป็นอะไรที่จ้าบมากๆเลยนะครับได้มา6แล้วฮะคุณผู้ชมน่าจะได้เพิ่มอีกสักประมาณ3แล้วมั้งฮะคุณผู้ชม1นะฮะแล้วก็2นะครับโอเคแล้วก็3นะครับโอเคแล้วก็เอาดินวางไว้ด้านนี้1บล็อกนะฮะแล้วก็เว้นไว้ด้านนี้1บล็อกโอเคแล้วก็ด้านนี้อีก1บล็อกนะฮะแล้วก็ตรงหัวอีก1บล็อกนะฮะซึ่งตอนนี้เราเหลือ4นะครับโบะโบะโอเคฮะคุณผู้ชมเอาไว้ว่าเป็นประมาณนี้แล้วกันนะคุณผู้ชมสำหรับเส้นทางการปลูกต้นกล้วยของเราโอเคฮะก็สำหรับภายในวันนี้นะฮะก็จบลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคุณผู้ชมสรุปโดยรวมเลยนะครับสำหรับภายในวันนี้นะครับก็คือมีการขยายเกาะเพิ่มเติมนะฮะให้มันเป็นสัดส่วนที่ดีมากยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็อย่างที่2เลยก็คือเราพาพ่อพีเติ้ลนะฮะเข้ามาภายในเกาะเราเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็อย่างที่3เลยก็คือผจญภัยใต้น้ำนะฮะโดยการที่เราเนี่ยไปหาของใต้เรือกันนั่นเองเพราะฉะนั้นนะครับสำหรับภายใน EP ที่2ก็น่าจะมีประมาณนี้แล้วกันนะฮะสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะผมก็อย่าลืมไลค์อย่าลืมแชร์หรือติดตามหรือกด subscribe กันนั่นเองซึ่งเป็นกำลังใจให้ผมด้วยแพ้ตามคลิปใหม่ของเราเล่นเองซึ่งตอนนี้นะครับคุณผู้ชมสามารถทำการกดกระดิ่งไปในช่องเราได้แล้วเพื่อรับข่าวสารใหม่ๆกันด้วยนั่นเองก็วันนี้นะฮะผมก็ต้องขอลาไปก่อนแล้วกันโอกาสหน้าเจอใหม่กับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย